อเจี๊ยบสายหมุน ครับวันนี้ผมก็จะมาประกาศรับซื้อครับผมเหรียญ10สตางค์ครับผม ฟังไม่ผิดครับผมมาประกาศรับซื้อเหรียญ10สตางค์ปีพศนะครับผม2500นะครับผมนะ10สตางค์ปีพศ2500นะครับ เหรียญละ 2,000 ถึง 3,000 บาทกันเลยทีเดียวเชียว ก่อนที่จะไปทราบรายละเอียดนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กับหมอเจี๊ยบสายหมุนด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากหมอเจี๊ยบสายหมุน ครับผมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับผมว่าเหรียญ10สตางค์นั้นมีกันทุกบ้านทุกครัวเรือนแน่นอนนะครับผมนะฮะเพราะเหรียญ10สตางค์ ปีพศ2500นั้น ผลิตออกมาจำนวนมากครับผมจำนวนเยอะ จำนวน เป็นร้อยร้อยล้านเหรียญกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะฮะซึ่งทำให้ เหรียญ10สตางค์ครับผมมีทั้งแบบ หายากหาง่ายและหายากยากนะครับผมนะฮะ ครับเหรียญ10สตางค์ปีพศ2500นั้นจะผลิตออกมา3แบบ ด้วยกันเลยนะครับ ฟังไม่ผิดครับจะผลิตออกมา3แบบด้วยกันนะครับผมนะ จะมีชนิดทองเหลืองนะครับผมทองเหลืองนะฮะ อยู่2แบบนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีชนิด ทองแดงนะครับผมอีก1ชนิดนะครับผมนะฮะ ใช่ครับ จะมีชนิดทองแดงด้วยอีก1ชนิดนะครับผมชนิดทองเหลือง2ชนิดนะครับผมนะฮะ เหรียญที่เราพบเจอกันบ่อยๆเลยนะครับผมจะเป็นเหรียญ10สตางค์หางสั้นนะครับผม10สตางค์หางสั้นนะครับท่านใดมีลองหยิบขึ้นมาดูนะครับผม ถ้าเหรียญ10สตางค์ของท่านนะครับผม นะหางสั้นแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ หางสั้น นี่ครับ ถ้าเหรียญ10สตางค์ของท่านหางสั้นแบบนี้ครับผมนะฮะ ราคาก็ยังไม่แพงนะครับผมเหรียญหนึ่งอยู่ที่แค่ไม่เกิน5บาทนะครับผมต่อ1เหรียญถ้าสภาพสวยๆแบบไม่ผ่านการใช้เลยก็ ประมาณ5บาทนะครับ ถ้าผ่านการใช้งานมาก็อยู่ที่ แล้วแต่ตกลงกันนะครับผมน่าจะ1บาทถึง2บาทนะครับ ผมต้องเพิ่มแสงหน่อย รู้สึกว่า แสงไฟจะไม่พอนะครับ โอเค เหรียญ10สตางค์นะครับผม ที่มีราคาสูงนั้นนะครับผม จะต้องเป็นเหรียญที่นะครับ พบเจอน้อยนะครับผมนะ อย่างเหรียญ10สตางค์ปี 2500 นะครับผมที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม ที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมจะ หางยาวนะครับผมหางยาวนั้นจะมีราคาหลักร้อยเลยนะครับ สังเกตง่ายๆครับผมหางเลขหนึ่ง หางเลขหนึ่งนะครับ หางเลขหนึ่งถ้ายาวเกิน เส้นหรือเกินบรรทัดที่เขา วางไว้นะครับผมนะฮะ อันนั้นจะมีราคา แพงนะครับผมนะฮะจะมีราคาแพงกว่าหน้าเหรียญเยอะเลยนะครับนะฮะ ก็ได้ประมาณ500บาทต่อเหรียญเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับผมพบเจอนะครับผมนะฮะพบเจอเหรียญ10สตางค์แบบนี้นะครับผมที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะ10สตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับ10สตางค์เนื้อทองเหลืองเลขหนึ่งหางยาวนะครับเห็นไหมฮะเลขหนึ่งหางยาวนะครับเหรียญนี้เป็นเลขหนึ่งหางยาว เอ๊ะทำไม แสงถึงน้อยจัง ไม่ค่อยชัดเลย นะฮะตรงนี้เลขหนึ่งนี้จะหางยาวๆแบบนี้มีราคา 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับเชื่อหมอนะครับหมอเรียนมานะท่านใดมีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจหมอเจี๊ยบสายหมุนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ